สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยอยู่กับการทดสอบเล่นเกมนะครับ บนตัว AIS Super Combo Pro 5.0 อ่ะ โทษทีครับ 5.5 นะครับ ที่เป็น Lava Grand นะครับ ก็ยังใส่เคสใช้งานอยู่เลย แกะออกมาดูนะครับ ก็สภาพ จะเห็นว่า มีร่องรอยการใช้งานอยู่บ้างนะครับ เนื่องจาก เอาไว้กับฝาเคสก็จะมีพวกฝุ่นละอองติดต่างๆ ก็ต้องทำความสะอาดกันนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วก็ ลองเช็ดกันหน่อยละกัน ไม่เป็นไร เช็ดหน้าจอด้วยนะครับ ก็ครับ เป็น ตัวหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจ เพราะว่าด้วยราคาเลนส์ประมาณสัก 5,000 ต้นๆนะครับ 5,290 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผมมาลองเกม ง่ายๆกันก่อนละกัน หลายคน มักจะสอบถามมาถึงเกมนี้นะครับ Cookie Run จริงๆมัน ผมว่ามองว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้ใช้สเปคเครื่องเยอะ แต่บางทีมันก็อาจจะมีกระตุกสะดุดอะไรได้ อาจจะเรื่องหลายๆเรื่องรวมๆกันนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อาจจะเรื่องของแรม เรื่องของการใช้งานต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันโหลดข้อมูลกันได้ไหม นะ ด้วยหน้าจอ 5.5 นิ้วก็ถือว่าถ้าเล่นเกมนี้ก็มันแน่นอนนะครับ กำลังโหลดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ มาแล้ว ก็ถือว่าโหลดพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ โอ้ อัปเกรดเหรอ เราไม่ได้อัปเกรดมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไปก่อน มีแบบนี้นะครับ ตกขอบด้วยตกขอบ กรีดจิ จะรอ จริงๆสักที ก็โหลดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่กระตุกแต่อย่างใดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา โอ้โห งานเข้าเลยทีเดียว ก็เห็นมีแบบเหมือนจะกระตุกหน่อยๆเนาะ ก็มี กระตุกกระตุกด้วยนะครับ ตะกี้ตอนขึ้นมาเห็นเลยว่า อ๋อเห็นไหมครับ อ๋อมันได้อย่างนี้นี่เองที่ทดสอบกันแม่ ก็ประมาณนี้ครับก็เห็นจะมีกระตุกตอนขึ้นนะครับเห็นว่ามันสโลว์ผิดปกติเลยทีเดียวเลยครับ อ้าว ตึ๊บ ค้างหรือเปล่านิดนึง โอ้ โอ้ อะไรกันนี่ โอเคครับ เลย มาทดสอบเกม Bomb Shelf นะครับ ก็หน้าจออาจจะเลอะๆไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าวตัวนี้มันเกี่ยวอะไรเนี่ยขอออกกันนะครับขอโทษที เสียง โอ้ ดังใช้ได้เลย เสียงดังใช้ได้เลย แต่ว่าหน้าจอก็ มีรอยอยู่เช็ดเอ้า ไปปิดทำไมล่ะเนี่ย อ่ะลอง โฟกัสกันดูนะครับ
Hello, Bombshell. Welcome aboard Tower 88.
ว่าภาพสวยใช้ได้นะเนี่ย
We have your new wings ready for dust off in the main hangar. Hold brake to check your flaps.
All right.
Okay, light 'em up.
ก็ขออภัยผม
Hold boost to launch.
ขออนุญาตปรับแสงให้มันเต็มๆก่อนนะครับ โอเคได้ชัดกันมากขึ้นนะครับ
Our transport just dropped off some hover boxes. Go pick them up and get a feel for the controls.
โอ้
We spotted a tool recon blimp dropping mines nearby. Destroy the mines before they hit the tower.
That and that and that.
ก็จะเห็นว่ามีอาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับเห็นว่าไม่ smooth นะครับเห็นว่าตอนเปลี่ยนเจอกราฟิกเยอะๆนะ แต่บึ้มเลย ถึงกับบึ้มกันเลยทีเดียว
You wait. I'm back, bitches.
เอาใหม่ไม่เป็นไรครับ
What a tool.
We've disabled the mine dropping tool. Take him out. Use brake while firing for more time on target.
Oh, I've got you now.
อืม เอ้า
Nice flying, Bombshell.
Money in the bank, baby.
Bring it home for rearm and refuel.
ได้รับไหมเนี่ย
Nice work, girls.
มีแบบ จะเห็นว่า ไม่ smooth อยู่บ้างนะครับ ก็ถือว่า เฮ้ๆ ประมาณหนึ่งครับ มาลองเกมถัดไปนะครับ WWE Immortal นะครับ เกมนี้ก็ใช้กราฟิกพอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เกมนี้ถ้า โอ้ทำไมต้อง install แล้วเนี่ย อ๋อยังไม่ติดตั้ง Google Play Game นะครับ ขออภัย ดีที่ดาวน์โหลดเร็ว ข้อผิดพลาด อ๋อ มันติดตั้งไม่ได้แล้ว หรืออย่างไร แล้วเราจะเล่นเกมนี้ได้ไหม หรือพื้นที่เต็ม ไม่แน่ใจ ไม่อาจทราบได้ ลองดูครับ ไม่เป็นไร ได้ไหม มาแล้วครับ เห็นเลยว่ามันไม่ smooth นะครับผม มันวาร์ปนิดๆนะครับ เห็นว่าภาพมันไม่ พอเจอกราฟิกเยอะๆก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ทำไมมันหลุดไปอย่างนี้แล้วเนี่ย มาแล้ว ก็ประมาณหนึ่งครับ พอได้แต่ว่ามันไม่ smooth นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ ถ้า เรื่องกราฟิกไม่ดีเท่าไหร่ หรือว่ากราฟิกที่ไม่แรงจริงๆเนี่ยก็เกมนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่า เกิดปัญหาขึ้นคือจริงก็มีปัญหาเล่นได้แต่มันไม่ smooth นั่นแหละ อาจจะไม่ฟินเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเกมนี้ Immortal นะครับ เรามาลองเกมถัดไปเลยนะครับ จากค่ายเกม Lost ซูมเข้าไปแล้วกัน ได้ไหม กำลังแตกไฟล์นะครับ โอ้โห มีให้ใส่อายุอีกแล้ว หลอกถามอายุครับ ไม่ให้ดูหรอก ใช้งานต่อได้เลย รองรับภาษาไทยนะครับ กราฟิกเป็นไงบ้าง เลื่อนนิ้วไปมาได้นะครับ เพื่อลองมองกราฟิกต่างๆ
Strike 2 to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike 2. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike 2 out. Through here. Watch the edge. Careful. Contact.
ตะกี้ขึ้นมา รู้สึก
Take him out on your go.
ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เนาะ ปุ้ง
On me. Move into cover.
อุ๊ย เจอ เอ้า ซะงั้น
Take him out!
อ่ะ ไม่ชอบปืนนี้เลยจ้ะ
Strike 2 to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location.
เอาเป็นจะไม่มีปืนให้ใช้อีกซะงั้น
Over.
ก็มี texture ให้ดูอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้อยู่เนาะ ทัชสกรีนก็ลื่นอยู่นะครับ ได้อยู่
Hold up. Come on.
ดูอาจจะไม่ในความรู้สึกไม่ค่อย smooth มากนะครับ
Let's go. Thanks.
ดูมันจะแบบวับๆอยู่นิดๆ
Contact!
Strike 2, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
You heard him. Come on!
เอาอันนี้ดีกว่า โอ้ อุณหภูมิแบตเตอรี่เกินนะครับ โปรดนำแบตเตอรี่ออก เลิกบุกค่ะ กลับเข้าเล่นก่อนนะครับ คงมีความร้อนพอสมควรละเล่นมาสักพักบวกดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ เฮีย ปึ๊บ ถ้างั้น ตายแล้วตายแล้วใครจะตายไหม
Contact! Take him out! That's our ride out of here!
เฮ้ย ไม่โดนทางนั้นน่ะ
I gotta reload! Make it clear!
ตายละ
Get the goddamn boat! Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!
อืม อืม
More incoming! Keep them off us! Hang on! Fuck!
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลยครับ
Keep on firing, goddammit! I think we're in the clear! Oh shit! Hit it!
Strike 2, backup is on the way. Hold tight. Over.
Hold tight! I need immediate backup! They're all over us! Strike two to Monarch! We need backup now! They're falling back! We're in the clear!
เยี่ยม ก็ประมาณนี้ครับ ร้อนใช้ได้เลยทีเดียว ไม่สามารถกลับไปถึงนี้ได้ เกตละกัน โหลด
Listen to me, Rue. Venice.
ออกนะครับ ขอออกเลยนะครับ เพื่อที่จะลองเกมอื่นกันต่อไป มายัง
The data feed is online.
มาจ้ะ
Solo will be able, but for now, let's review the campaign map.
จ้ะ ไม่เล่นแล้วจ้ะ ทำไงล่ะ ออกเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาต แล้วก็เคลียร์แรมเอา ตึง ก็ลองเกมสุดท้ายเลยนะครับ อัลฟา 8ออกสามอายุอีกแล้ว ก็มี นิดหนึ่งนะครับ อุ๊ปส์ มาดูดีกว่าครับ Alpha 8 เป็นไงบ้างกับตัว AIS Lava Pro 5.5 นะครับ โอ้ ชนตุ้มไม่ทัน ชนตุ้ม โอ้โหไม่ทันอีกชีตโอ้ โอ้ชนกันหลายคันเลยครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ ในรถ ความร้อนต้องบอกว่า ร้อนใช้ได้เลยล่ะครับ ร้อนนี่ตรงนี้ ด้านบนหัวแน่นอนครับมันเป็นอาจจะเป็นที่ประมวลผลแต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็ได้ละทั้งหน้าจอทั้งโอ้โห ร้อนละถือว่าร้อนครับ เอ้า ไม่เป็นไรจ้ะ ภาพรวมก็อาจจะดูภาพแล้วก็ไม่ได้ smooth มากนักนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับกระตุกจนเล่นไม่ได้นะครับ ก็ถือว่า โอเคครับผม ดีครับ แต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยมีถ้าอย่างเกมที่แล้วนะครับก็มีแจ้งเตือนมาด้วยนะครับว่ามันร้อนแล้วนะ ให้บอกเลิกหรือว่าจะยกเลิกหรือจะยังไงนะครับก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องความร้อนแต่ว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เล่นมาติดต่อกันเลยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดมันอาจจะขึ้นมาเตือนว่ามันอาจจะร้อนเกินไป ความร้อนก็อาจจะมีผลถึงเรื่องแบตนะครับอาจจะเสื่อมง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะพักนะครับถ้าเครื่องร้อนก็เป็นเรื่องของปกติทั่วๆไปนั่นเองครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ AIS Super Combo Pro 5.5 หรือ Lava Grand นะครับการทดสอบเล่นเกมในครั้งนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่างเลยสวัสดีครับ